สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วสามนาที
ครับผม
มีเรื่องจะถามอาจารย์นิดนึงอาจารย์
อ้าวว่ามาเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องโควิดไงอาจารย์
อืมโควิด
บริษัทไม่ค่อยมีตังค์เลยไง
ครับ
ลูกค้าก็ทวงจังทวงจังอาจารย์มีคำแนะนำอะไรดีครับ
อืม ครับก็ตอนนี้คุณก็ต้องมาพิจารณาดูว่าตัวที่โควิดมันมากระทบเนี่ยมันจะทำให้ตัวยอดขายคุณลดลงไปด้วยไหมหรือจะคุณจะต้องเป็นมีภาระที่จะต้องจ่ายชำระหนี้เพราะฉะนั้นในกรณีที่ยอดขายคุณหายไปด้วยเนี่ย
อืม อืมครับ อืม อืมฮึ
แน่นอนสภาพคล่องหรือเงินที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่มีหรือ
อืมฮึ
ลดน้อยลงไปอย่างมาก
ครับ
ขณะเดียวกันหนี้สินที่คุณมีเนี่ยมันก็ต้องถึงกำหนดชำระขึ้นไป
อืมอืม
ทีนี้บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณบริหารงาน management ที่ดีนะครับเช่น
อืม
ไอ้ตัวหนี้ที่เป็นกลุ่มกับสถาบันการเงินเนี่ย
อืม
นะฮะ รู้อยู่แล้วว่าแบงก์ชาติบอกให้แบงก์พาณิชย์หรือสถาบันการเงินน่ะ
อืม
อนุญาตให้คุณชะลอการจ่ายชำระได้6เดือนบวก3 เดือนถ้าเป็นธนาคารออมสินหรือนั่นคือรอบแรกในกรณีที่เป็นโควิดรอบ2นะฮะก็
อืม อืม ครับ
สามารถที่จะหยุดการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยไปได้6เดือนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะหยุดลักษณะของการผ่อนชำระกับสถาบันการเงินในระบบได้เนี่ย
อืม อืมอืม
ก็จะทำให้คุณรักษาตัวสภาพคล่องของเม็ดเงินคุณไว้
อืมอืม
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นร้านค้าทั่วไปที่คุณยังค้าขายอยู่นะครับคุณก็สามารถที่จะสร้างเครดิตจากวงใหม่ที่เกิดขึ้นเช่นคุณเป็นร้านที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
คุณไปกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินมาแล้วคุณต้องผ่อนขณะเดียวกันของสถาบันการเงินในตัวระบบใหญ่เนี่ยในระบบเนี่ยคุณก็
อืม อืม
หยุดพักชำระหนี้เงินต้นและก็ดอกเบี้ย
ครับครับ ครับอาจารย์
ส่วนตัวเจ้าหนี้การค้านอกระบบเนี่ยคุณก็สามารถที่จะทำไมครับ จ่ายชำระเขาได้ก็คือ
อืม
พักหนี้ในส่วนนั้นตามกฎหมายแล้วคุณก็มาหมุนเอาตรงนี้มา
อืม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็หาตลาดเพื่อให้ขายสินค้าเราเคยเจอเคสนะครับในกรณีที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
อืม อืมอืม
พอในระบบห้างสรรพสินค้ามันหยุดผู้ซื้อสินค้าก็ไม่สามารถซื้อสินค้าในห้างได้
อืม อืม
ร้านเล็กๆที่ขายตามตึกแถวตามเต็นท์หรือตามออกบูธหรือออกอีเวนต์เนี่ยก็สามารถที่จะขายและเก็บเงินสดได้พอเก็บเงินสดได้ก็จะมีสภาพคล่องของตัวเนี้ยเป็นจำนวนมากเลยนะฮะขณะเดียวกันก็ไปหยุดพักชำระของพวกสถาบันการเงินในระบบจะทำให้ธุรกิจพวกนี้ได้ผลที่ดีนะครับจากการที่เกิดโควิดขึ้นมาทำให้สภาพคล่องของตัวระบบการเงินของธุรกิจประเภทนี้นะครับ
ครับ อืม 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 ดีขึ้นครับอืม
ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้บอกโควิดบางทีก็ไม่ได้แย่หรือเลวร้ายไปทั้งหมดนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับวิธีการจังหวะโอกาสนะครับที่คุณจะใช้บริหารงานในตัวธุรกิจของคุณที่คุณทำอยู่
อืม ครับ ครับครับ
ขณะเดียวกันพอเราหมุนสภาพคล่องได้วงเงินเครดิตของตัวเจ้าหนี้การค้าในตัวอื่นก็หมุนได้พอหมุนได้ปุ๊บคุณก็สามารถมีคำสั่งซื้อสินค้ามาได้มากขึ้นก็สามารถมีสินค้ามาส่วนคนที่เขามาบริโภคเมื่อตอนที่
อืม อืม ครับ อืม
ห้างต่างๆ หรือร้านค้าใหญ่ ๆ ถูกปิด
อืม
ก็มาซื้อคุณมาก คุณก็ได้ลูกค้าที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้โอกาสในการทำตรงนี้นะครับ กิจการคุณก็จะฟื้นละ พอฟื้นมาปุ๊บ
อืม
พอหมุนยอดขายสูงขึ้นนะครับคุณก็มีสภาพคล่องมากขึ้น
อืมอืม อืม
คุณก็ไปเจรจาสถาบันการเงินที่คุณหยุดพักชำระหนี้ก็ไปเจรจากับเขาขออาจจะรีไฟแนนซ์หรือขอปรับโครงสร้างหนี้เพื่อที่จะให้ธุรกิจของคุณนะครับ going concern อยู่ไปได้
อืม ครับ ค รับ ครับ
แล้วก็จะต้องมีวิธีการบริหาร cash flow นะครับ
อืม
เงินรับเข้าจ่ายออกนะครับให้อย่างเป็นระบบเพื่อให้สามารถที่จะ
อืมอืมอืม
going concern ต่อไปได้ดำรงอยู่ต่อไปได้
ครับ
ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ครับอาจารย์